อืม
เว้ย
ถอดเกิบลูกถอดเกิบได้ยินบ่ไอ้เชียงคุณบอกแล้วถอด ระวังระวัง
โอ้
จุดจุด
ไม่ ไม่ไต่แล้ว
จุ
ย่างซื้อกันย่างซื้อไป
ด จุด จุด
เบิดแล้วเขาไต่แล้วเขาไต่แล้วลูก
ฮะ
บ่ต้องไต่แล้ว
ก็ต้องเอา เอาไปตรงนั้นบ่ไปไหนลองบังเดินห่าง
ฮะ
เรียบร้อย
ไต่นะ
เออจุดจุด
มันล่มดินั่นมันล่ม
กายวาจาใจ
พอ บ่ติดแล้วมันล่มมันล่มลูกมันล่ม
โอ้ย
ไป อย่าไปทางเขาดิมันล่มมันล่ม
กูต้องใส่
หืม
พี่หมาของบอกพี่หมาก็ถึง
เออพี่หมากเอาทีมแล้วยาวเขามาพี่เร็ว
เอาอีกเอาถิ่ม
เอาทีมนะ
เตรียมหมดเลย
เอาทีมมาเลยโอ้ย
ต้องเอาแมวเลย
นั่นเอาอีหยัง
ต้องเอาเลย เอาเอ้ยเอ้ยเดี๋ยว ตีลูกกบเนี่ย
ฮะ
เดี๋ยวมันเหยียบเหยียบ มาขอเขียน นี่ยังภาษาปู
ไปไปไปยางไปเร็ว
ทำไม
เวียนเทียนเด้อพี่น้องเด้อโบสถ์ครับ ดู
โอ้โห
อย่าเดี๋ยว เดินเดินไปเดินไป เดินเร็วๆ ก็ได้รอบสามเลยนะ รู้ว่าได้สักรอบเลย อย่าดึงที่เราอย่าดึงที่เรา โอ้ย
เอ้ย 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 เอ้ย
ทุเรียนเขาไปเขาไปส่งไปกัมพูชา
หลอกกล่องแล้วสา
ไปวิดีโอ
แต่อย่างดอกเทียนมันจะบอกค่อยไหม
สามรอบแล้วครับนี่ รอบสุดท้ายแล้วครับ ตอนนี้ก็ เอาถูเทียนมาปักไว้อยู่
ฉันเอาไม่ได้ ไม่ต้องไม่ต้องจุดแล้ว ประเด็นไม่ต้องจุดแล้ว เอาไปปากเอาไปปาก เอาแต่คนดื้อ เอาแต่คนดื้อมา พอแล้ว อย่าหนีดิล่ะ โอ้มานี่มานี่เอาวางเลยนี่โอ้ เสียงมันบางไปว่ะ
มาไหนนะ แต่คนดอก มาแม่ไม่ได้นะลูก มารถไปไปขึ้นรถ
ไปกลับบ้านเฮาใช่ละคนหนึ่ง
ไปละพี่เดียวพี่เดียวกลับบ้านลูก
นะ ครับเสร็จวิธีแล้วครับ ธูปเทียนแล้วก็เอาไว้เรียบร้อยแล้วพี่น้องเอ้ย กลับบ้านไปบ้านบ้านแล้วครับ
มันเยอะเหตุทำ
ใส่คนหนึ่งดิ
พี่หมา
พี่หมาไว้ทางไหนบ้านี่
หมาหายแล้ว หมาเขาหายแล้ว พี่หมาหายแล้ว พี่หมา
คลิปนี้ก็ฝากพี่ฝากน้องไว้สักนิดนะครับ
เด็กคือมาเชียงไว้ใกล้
ฮะ